แนะนำรถกระบะมือสองรอๆให้รับชมนะคะ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยค่ะ สามารถนำไปใช้ต่อได้เลยนะคะ คันนี้สภาพแบบพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะทุกท่าน จัดทรงหล่อๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นสายเดินทางหรือว่าสายครอบครัว ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะ ไปได้กันสบายๆเลยค่ะ รถกระบะ สี่ ประตู D-MAX สองจุดห้า HI-LANDER นะคะ รถปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา ล้อใบพัดขอบ สิบแปด จัดทรงหล่อๆ ภายในดูสวยดูดีกว้างๆเลยนะคะ เบรก เอ บี เอส ตัว สี่ ประตูนั่งสบายค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้าง เบาะหนังนะคะ สภาพดีไม่มีรอยขาด ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ สภาพดีเลยทีเดียวนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับค่ะคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สามแสน นิดๆนะคะ ราคาตัดเงินสดค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ในอำเภอบางปะอิน จังหวัดอยุธยา ท่านที่สนใจหรือถูกใจนะคะ ท่านติดต่อนัดหมายล่วงหน้าเพื่อเข้าชมรถกันได้นะคะ ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายค่ะ ต้องเน้นให้ท่านคุยเจรจาและนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดเองก็เพียงแค่แนะนำให้ทุกท่านได้รับชมเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ